Ford หกหกหนึ่งศูนย์เพลาเดียวครับ ยกมันสำปะหลังครับผม เละตุ่มเปเลยครับ ปะทะกับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้าแรงครับผม รถแรงในตำนานทั้งคู่ครับ มาแล้วครับ อ่าไว้เก๋าครับไว้เก๋าเป็นคนขับครับ เก๋าทั้งรถเก๋าทั้งคนครับ อ่าเรียบร้อยครับกดเรียบร้อย ดินกับค่อนข้างหลายจังน้อยครับ อ้าวไปโอ้ขี้ตมครับ เอายากจักหน่อยมันสำปะหลังช่วงนี้ครับฝนตกทุกมือครับ สองอาทิตย์แล้วครับบ่มีมือเว้นจักมือครับ เอาเผาเดียวครับพลังเผาเดียว นี่ ไป ไปแล้วนะครับ ใกล้เต็มแล้วครับ โอ้ ดินนี่ หักจักเปอร์เซ็นต์เนาะดินนี่คือหลายแต่เนาะ ต้องไปสูบน้ำล้างออกซะก่อนครับนี่ เบิ่งสภาพ เละสุดๆครับ มันเน่านะครับทึงตัดทึงเลือกครับผม แล้วหิวได้เทละพาครับ สภาพแวดล้อมบ่ปกติครับเอาเทละพา ใส่มันเต็มแล้วก็จะออกไปได้บ่บุครับบุญเบิ่งเนี่ยทาง เป็นโคลนเป็นตมไปเหมือนเนาะครับ จอดไว้สองมือแล้วครับสงสัยสิได้จอดให้ดินกามหมดแล้วจังออกไปได้ครับ เขาก็งามงามครับเบิ่งเนี่ยเขาเขาให้ได้ครับนี่ครับ ไป เผาเดียวครับเผาเดียว ตัวแรงจัดครับ มีบ่เนาะพื้นที่ใดฝนตกมื้อนี้ฝนเนาะครับช่วงนี้ผมว่าตกทั่วประเทศนี่นะครับฝน พี่น้องพื้นที่ใดบ่ตกก็ ทักมาในคอมเมนต์นะครับคุยกันครับ เบิ่งทางครับถนนหนทางไปไสก็ลำบากครับปีนี้ครับ จังซี่ละเอามันสำปะหลัง อันเครื่องจักรเฮาบ่พอก็ลำบากครับผม